สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลคอโค อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับถนน 4 เลนนะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลคอโค หรือว่าถนนบายพาสตำบลคอโคนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยหน้ากว้างโอ้เหมาะมากๆนะสำหรับท่านที่กำลังมองหา นะครับที่ดินเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับ7 ไร่ 91 ตารางวาเนี่ยครับ อยู่ติดกับถนน นะครับบายพาส4 เลนนะครับอยู่ในพื้นที่ของตำบลโคโค ซึ่งก็อยู่ใกล้เมืองนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าเนี่ยครับไฟฟ้า3 เฟส โอ้ไฟฟ้านี่อยู่ฝั่งที่ดินแปลงนี้พอดีเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมพื้นที่ นะครับพื้นที่จริง นะครับก็เป็นที่ดินที่แปลงสวยหน้ากว้าง นะครับเหมาะแก่การลงทุนเหลือเกินครับเนี่ยตรงนี้เลยครับ และถ้ามาตรงนี้จุดสังเกตง่ายๆก็จะมีป้ายเนี่ยตั้งเทอร์เนี่ย <laughs> ก็นะครับ ซึ่งก็ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ ที่ได้ความมอบความไว้วางใจให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ ได้มาทำการตลาดแล้วก็ นะครับให้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้นะครับเนี่ย แปลงสวยมากๆเลยนะครับเป็นที่ดินหน้ากว้างเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ นะครับสำหรับท่านลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินหรือว่าทำเล นะครับที่จะทำการลงทุนอาจจะเป็นการเปิดปั๊มน้ำมัน นะครับหรือจะมาเกี่ยวกับนี่เลยครับสร้างเป็นบ้านจัดสรร หรือจะทำเป็นโรงงานสร้างเป็นโกดังโอ้ตรงนี้นี่ใช่เลยครับนี่ เป็นถนน4 เลนนะครับ แล้วก็ เป็นเหมาะมากๆสำหรับในการเดินทางนะครับ ไปบุรีรัมย์ก็ได้ไปจังหวัดศรีสะเกษก็ดีนะครับหรือจะไปที่นู้นเลยครับ <laughs> ไปทางอำเภอกาบเชิงนะครับตรงนี้ได้หมดครับ ถือว่าเป็นทำเลเหมาะมากๆสำหรับ นะครับผู้ที่กำลังมองหาที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยงามนะครับอารามแท้จริงๆเลย <laughs> นะครับเนี่ยผมให้ดูบริบทพื้นที่ นะครับซึ่งก็นะผมเดินให้ท่านได้ชมกันนะครับเนื้อที่ทั้งหมด7 ไร่ 91 ตารางวา ขายไร่ละ นะครับ1,200,000 บาท 1,200,000 บาทโอ้ราคาเนี่ยโดนใจเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับถนนบายพาสเส้นนี้ นะครับถือว่าเป็นเส้นนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเมืองนะครับเป็นถนนวงแหวนนะครับวงใน แล้วก็ตรงนี้ก็นะครับถือว่าใกล้ๆเมืองนะครับ แล้วก็ขายในราคา1,200,000 บาท ส่วนใหญ่เนี่ย นะครับที่เขาตั้งราคาขายกันในตอนนี้นะครับ ไร่อยู่ที่2,500,000 บาท แล้วก็ต่ำสุดในตอนนี้ราคาอยู่ที่ไร่ละ นะครับประมาณ2 ล้านบาท แต่แปลงนี้นี่อยากขายจริงๆนะครับเจ้าของที่ดินบอกว่าคุณณัฐพลจัดไปเลย นะครับอยากขายจริงๆเพราะว่าต้องการใช้เงิน <laughs> ก็เลยบอกว่าเอาราคาแบบ ต่ำสุดนะครับลดกระหน่ำนะครับให้ท่านได้ นะครับมีโอกาสได้มาจับจอง เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะครับ เป็นที่ดินถนนบายพาสนะครับ4 เลนที่อยู่ใกล้ๆเมือง เหมาะมากๆนะครับสำหรับนักธุรกิจที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นนี่บอกราคาอีกสักครั้งครับ <laughs> โอ้โหถือว่าราคานี่ไม่แพงครับ1,200,000 บาท เนี่ยราคา1,200,000 บาทนี่ยังไม่พอยังต่อรองได้ด้วยครับเนี่ยสนจิตสนใจครับรีบกริงกรางกันเข้ามาครับ ที่ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ก็ หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ ID Line นะครับตัวเดียวกันนะครับ 085-4900184 นะครับยินดีที่จะให้บริการทุกท่านด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งยวดนะครับต้องการที่จะขายที่ดิน นะครับต้องการที่จะขายบ้าน <laughs> นะติดต่อได้ครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับยินดีที่จะรับใช้นะครับชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ2จังหวัดนะครับแล้วก็บริการให้ฟรีครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวทำการตลาดหรือติดตรงติดป้ายเนี่ยได้หมดเลยครับบริการฟรีนะครับขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ ที่ได้ติดต่อนะครับให้เกียรติติดต่อณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับมาทำการรีวิว แล้วก็ให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ